สวัสดีครับผมวิถีบ้านๆนะครับผมพามาชมโรงจอดรถต่อนะครับผมหลังคาส้นรางนะ นี่นะครับผมวันนี้เชื่อมจบเสร็จเรียบร้อยนะตัวโครงหลังคาแล้วก็ตัวรางน้ำนะครับผม นี่ฮะ ก็ รอหลังคาอยู่นะครับผมพรุ่งนี้หลังคาน่าจะเข้านะครับ รอหลังคาอยู่นะครับผม ตัวหลังคาส้นรางนะครับผม56 ตารางเมตรนะ ครับผมจบเรียบร้อยเหลือแค่ตัวโชว์กับเสานะ เชื่อมกับเสาตัวนี้นะ ฮะ ก็เก็บวันหนึ่งก็จบนะครับผมตัวโชว์นะเป็นเหล็กโชว์ นะครับ ผม นี่นะครับผม แล้วก็เก็บงานสีอีกนิดหน่อยนะครับผม สนใจทีมช่างสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมไปที่โปรไฟล์นะครับผมมีไลน์ให้อยู่นะครับผม ทักเข้ามาได้สอบถามได้นะครับผมไม่เป็นไรนะฮะไม่ทำไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ